สวัสดีค่ะ เย็นๆวันนี้นะคะ มุมเกษตรจะพาเพื่อนๆมาดูตอสามเหลี่ยมนะคะ ที่มุมเกษตรกราฟหัวไม้นะคะ ชนิดต่างๆเอาไว้นะคะ แล้วก็วันนี้ก็จะมาให้เพื่อนๆดูนะคะ โดยเฉพาะมือใหม่เนาะ ดูว่าตอที่เรากราฟเนี่ยติดไหมนะคะ เริ่มต้นด้วยตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นซันนี่นะคะ อ่า เห็นไหมคะ แผลเขาแห้งนะคะ รากเขาเริ่มมาแล้วนะคะ มีปุ่มรากเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เราจะมาดูนะคะว่าเขาติดไหมนะคะ เราสังเกตได้จากตรงนี้นะ จุดเชื่อมเขาเนี่ยเริ่มที่คือเขาเชื่อมต่อกันอ่ะเป็นเป็นรอยเชื่อมนะ เขาเชื่อมติดดีนะคะ เห็นไหม เขาเชื่อมเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ไม่อ้าไม่อะไรนะคะ เชื่อมเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ อาจจะโฟกัสได้ไม่ได้นะคะ ก็ดูไกลๆนะคะ เชื่อมติดกันแบบนี้นะคะ แล้วก็เวลาเราแกะเทปนะ เพื่อนๆจะเห็นข้อดีของการ เอ่อ ที่ไม่เอาด้านกาวติดก็ตอนที่เราแกะสกอตเทปนี่แหละนะคะ เห็นไหมคะ เขาจะแกะออกง่ายแบบนี้เลยนะคะ ไม่ติดขนไม่ติดอะไรนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ด้านกาวปิดหัวไม้เลยเนี่ย เวลาตอนที่แบบเราแกะสกอตเทปแล้วก็ด้านกาวเขาติดกับหัวไม้ เวลาเราดึงเขาก็จะบางทีถ้าเขาติดแน่นหัวไม้ก็จะหลุดได้นะคะ ก็นี่จะเป็นข้อดีเนาะ เห็นไหมคะ เขาไม่หลุดนะคะ เขาติดกันสนิทเลยนะคะ อ่า เราจะมาดูตัวอื่นบ้างนะคะ ตัวนี้ อืม ตัวนี้จะเป็น ตัวนี้มุมเกษตรไม่ได้เขียนชื่อนะ แต่เป็นอะไรนะ ตัวนี้เป็นรีบูเทียนะคะ น่าจะเป็นรีบูเทียดอกสีชมพูนะคะ ตัวนี้ ติดดีนะคะ เดี๋ยวเราลองแกะดูนะคะ ติดดีนะคะ เขาเชื่อมต่อเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ดูแผลไม่ติดเชื้อนะคะ แห้งดี ปุ่มรากเขาเริ่มมาแล้วนะคะ เราก็เอาไว้แล้วเดี๋ยวเราจะมาปลูกกันนะคะ ต่อไปมุมเกษตรจะให้ดูยิมด่างนะคะ ตัวนี้จะเป็นยิมด่างนะ ติดดีนะคะ เราดูรอยเชื่อมตรงนี้นะ ตัวนี้เป็นยิมด่างนะคะ รอยเชื่อมเขาก็เชื่อมดีนะคะ เวลาปิดสกอตเทปเราต้องปิดแน่นๆนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราปิดไม่แน่นเนี่ย เวลาที่หัวไม้เขาคายน้ำนะคะ เขาจะเหี่ยวนะคะ ทำให้เขาไม่แนบสนิทกันนะคะ อ่า นี่นะคะ เขาติดดีมากนะคะ หัวนี้ พอเขาติดดีแบบนี้ปุ่มรากก็มาแล้วนะคะ พอเราปลูกปุ๊บเนี่ยรากมาปุ๊บเขาจะส่งหัวไม้ทันทีนะคะ ในกรณีที่เรากราฟสดนะ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวเหลืองไส้ดำนะคะ จำชื่อภาษาอังกฤษไม่ได้นะ เขาก็ติดดีนะคะ สำคัญที่สุดก็คือตอนเรากราฟอ่ะ เราควรที่จะดึงเขาให้แน่นนะคะ ถ้าดึงไม่แน่นพอเนี่ย พอเขาพอหัวไม้เขาเริ่มคายน้ำออกไปเนี่ย เขาจะเหี่ยว แล้วก็สุดท้ายสกอตเทปเขาปิดไม่แน่นนะคะ เขาก็จะออกห่างจากตอนะคะ ตอ พอตอยุบนิดนึง หัวไม้ยุบนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะไม่ประสานสนิทกันนะคะ โอเค ติดดีนะคะ มุมเกษตรจะให้ดูตัวอย่างแค่นี้ก่อน อ๋อ จะให้ดูหัวไม้ขนาดใหญ่นะคะ ที่ ที่เรากราฟนะ ยุงเยอะ เย็นๆแบบนี้ เห็นไหมคะ หัวไม้ที่มีขนาดใหญ่วันนั้นมุมเกษตรกราฟให้เพื่อนๆดูนะคะ ที่เราควรจะปิดสกอตเทปไว้ ไว้ตรงเหลี่ยมแบบนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเราดึงเฉพาะตรงนี้เนี่ย เขาอาจจะไม่ประสานกัน เราจะมาดูว่าเขาติดดีไหมนะคะ เท่าที่ดูแผลของเขานะคะ เชื่อมติดกันดีนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ ตรงนี้จะหย่อนๆ เห็นไหมคะ ตรงนี้จะ ตรงนี้จะหย่อนๆนิดนึง ถ้าหย่อนๆเนี่ยก็เสี่ยงนะคะ แต่ฝั่งนี้ตึงนะคะ ถ้าตึงก็ไม่เป็นไรนะคะ การติดสกอตเทปเยอะๆก็ดีนะคะ ดีก็คือแน่นอนว่าเขาแน่นนะคะ แต่ว่าจะมาลำบากตอนแกะนี่แหละนะคะ ตอนแกะเราก็จะลำบากนิดนึง แกะเยอะนิดนึงนะคะ แต่เพื่อความชัวร์นะคะ เราก็ติดเยอะๆ แต่ก็จะเปลืองนิดนึงนะคะ หัวไม้ขนาดใหญ่ติดดีนะคะ ตัวนี้เป็น อ๋อ ตัวนี้เป็นไม้นำเข้านะคะ มามาตุค่าหรือว่ามามาอะไรสักอย่างนี่แหละ อืม เป็นไม้ลำนะคะ ขนาดกลาง น่าจะไม้ลำนะตัวเนี้ย ดอกเขาสวยมากนะคะ ตัวนี้ติดดีนะคะ มุมเกษตรเฉือนมาจากอีกต้นหนึ่งที่กราฟไว้นะคะ เฉือนยอดเขามากราฟนะคะ ติดดี โอเคเลย ยอดของเขาเหมือนจะเริ่มเดินนะ โอ้ จริงด้วย เห็นไหมรากมาแล้ว ถ้ารากมาปุ๊บยอดเขาจะเดิน ก็ว่าทำไมยอดเดินนะคะ ยอดเขาเดินเพราะว่ารากมาแล้วนั่นเองนะคะ โฟกัสได้ละ นี่นะคะ รอยเชื่อมของเขาคือเชื่อมกันติดดีเลย แบบนี้นะคะ แบบนี้คือโอเคเลยนะคะ ติดแล้วนะคะ แต่ถ้าหัวที่ไม่ติดเนี่ย เวลาที่เราแกะสกอตเทปออกปุ๊บเนี่ยเขาจะหลุดเลยนะ แบบนั้นคือไม่ติดนะคะ อ่ะ ให้ดูอีกตัวหนึ่งแล้วกันนะ ตอนนี้เขาจะอ่อนนิดนึงนะ เขาจะฟีบๆเนาะ เป็นตออ่อนนะคะ ตัวนี้มุมเกษตรเขียนว่าอะไรเนี่ย ส้มเหรอ อ๋อ ตัวนี้จะเป็นตัว วินเทอร์เทียนาหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ ดอกสีส้ม อ๋อ ใช่ใช่ใช่ ตัวนี้เป็นโลบิเวียนะคะ เป็นรหัสที่มุมเกษตรรู้คนเดียว <laughs> เขามีราสนิมด้วย โอ้โห หน่อมีราสนิมนะคะ ก็ไม่เป็นไรกราฟติดแล้วเราก็รักษากันไปนะคะ เห็นไหมคะ ตอเขาเหี่ยวนะคะ เหี่ยวนิดนึง เพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหม ตรงนี้จะเป็นรูนิดนึงนะคะ เป็นรูที่เวลาที่มุมเกษตรเฉือนเนี่ย อาจจะเป็นเพราะว่าเราเฉือนตอกับไม้กราฟอะ หัวไม้คือเฉือนเขาไม่ ไม่เรียบนะคะ ทำให้เขาเป็นรู แต่ว่าข้างในเขาก็ติดดีนะคะ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ เดี๋ยวเราปลูกยอดเขาเดิน เขาก็จะมาเองนะคะ เขาก็จะ เขาเรียกว่าอะไรอะ พอ พอล่างมายอดเขาก็จะเดินเอง เดี๋ยว เดี๋ยวมุมเกษตรพาเพื่อนๆมาดูแค่นี้ก่อน แล้วเราจะไปปลูกกันนะคะ หลังจากที่เราเช็คแล้วหัวไม้ของเรานะคะ ติดดีเราก็จะไปทำการปลูกนะคะ ปลูก ปลูก ปลูกไม้กราฟของเรานะคะ วิธีการปลูกมุมเกษตรก็จะใช้ปลูกแบบปลูกตอทั่วๆไปนะคะ ดินปลูกนะคะ ก็จะใช้เหมือนปลูกตอทั่วๆไปเลย เพราะว่ายังไงตอสามเหลี่ยมเขาก็ติดดี เขาก็อาหารอาหารเก่งอยู่แล้ว ถึงแม้จะกราฟหัวไม้เราก็เลี้ยงแบบตอทั่วๆไปเลยนะ ไม่มีอะไรพิเศษนะคะ ก็มุมเกษตรก็จะใช้เป็นปุ๋ยคอกหนึ่งส่วนนะคะ ดินหนึ่งส่วน แล้วก็แกลบหนึ่งส่วนนะคะ ผสมกันนะคะ แล้วก็ปลูกแบบนี้เลยนะคะ ปลูกแบบนี้แล้วเราก็รดน้ำให้เขานะคะ พอเขาชุ่มเนี่ยรากเขาจะมานะคะ อ่ะ ปลูกแบบนี้เลย ถ้าเป็นตอขนาดใหญ่เราก็ฝังเขาลงไปลึกหน่อยนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เขาล้มนะคะ แต่ถ้าเป็นตอขนาดเล็กเราก็ไม่ต้องฝังเขาลึกนะคะ อ่ะ ถ้าเป็นตอที่มีขนาดที่เล็กมากๆนะคะ อย่างสองตอเนี้ย อ่ะ สองตอยิมโนกับยิมโนแล้วกัน สองตอนี้มุมเกษตรก็จะปลูกไว้ในถุงเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกัน ขอแกะสกอตเทปก่อน ตัวนี้เป็น มัลติคัลเลอร์สีชมพูนะคะ สวยมากนะคะ ตัวนี้ ต้นไม้เขาก็สวยนะ ไม่รู้ว่าโคลนอะไร ไม่รู้ว่าเป็นชื่ออะไรนะคะ เพราะว่ามุมเกษตรทำแท็กเขาหายนะคะ แต่ว่าเขาเป็นด่างสีชมพูสวยมากนะคะ ตัวนี้ ก็ จะใช้ตอกราฟขนาดเล็กนะคะ เพราะว่า ไม่มีตอนั่นแหละ ถ้าเป็นหน่อ ถ้าเป็น หัวไม้ขนาดเล็กเนี่ย มุมเกษตรจะใช้ปลูกในถุงเดียวกันนะคะ เป็นการประหยัด เขาเรียกว่าเป็นการประหยัดพื้นที่ในการวางนะคะ แล้วก็ถ้าเขาไม่ใช่ต้นแม่พันธุ์ก็คือพอเขาโตได้ระดับหนึ่งเราก็ปล่อยเขาไปแล้วนะคะ ก็ ก็ไม่ต้อง จะได้ไม่เปลืองพื้นที่ด้วยเนาะ แต่ถ้าเป็นต้นแม่พันธุ์เนี่ยจำเป็นที่จะต้องปลูก เอ่อ แยกถุงนะคะ เพราะว่า เราต้นแม่พันธุ์นี่ยังไงเราก็ต้องให้เขาโตอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าเป็นอย่างพวกนี้เนี่ยก็คือเราตั้งใจกราฟไว้เพื่อที่จะขายนะคะ พอเขาโตได้สัก สัก สักพักหนึ่งพอเขาโตเราก็ดึงเขาออกมาแล้วก็ปล่อยเขาไปนะคะ เพราะฉะนั้นปลูกรวมกันแบบนี้เลยได้นะ เป็นการประหยัด ดิน ประหยัดพื้นที่วางนะคะ ประหยัดถุงนะคะ เป็นวิธีของมุมเกษตรนะคะ เพื่อนๆเอาไปใช้ได้นะ ถ้าเขาเล็กกว่านี้มุมเกษตรก็จะปลูกสามตอสี่ตอแล้วแต่ขนาดตอของเขาเลยนะคะ เห็นไหม เขาก็ยังคงมีพื้นที่ว่างตรงนี้นะคะ พอเขาโตได้ประมาณเนี้ย อ่า ประมาณนิ้วหนึ่ง เราก็ปล่อยเขาไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราใช้วิธีนี้ได้นะ มุมเกษตรใช้ประจำนะคะ ถ้าเป็นตอขนาดใหญ่ อ่า เดี๋ยวปลูกให้ดูอีก อีกต้นหนึ่งเนาะ ต้นเมื่อกี้ ไม่รู้มุมเกษตรได้ให้เพื่อนๆดูหรือเปล่า มุม ถ้า ถ้าเป็นตอขนาดใหญ่นะคะ มุมเกษตรก็ จะปลูกเขาให้ลึกนิดนึงเพื่อที่จะให้ไม่ให้เขาล้มนะคะ อืม ฝังลงไปลึกๆเลยนะคะ อย่างน้อยก็สักสองนิ้วนะคะ ถ้าเยอะกว่านี้ก็ดีนะคะ แต่พอดีถุงของมุมเกษตรเนี่ยเป็นถุงที่ค่อนข้างที่จะเล็กนะคะ ก็ฝังแค่นี้พอนะคะ หรือว่าใครที่จะปลูกไว้เป็นต้นแม่พันธุ์เนี่ยใช้ เอ่อ ถุงใหญ่ๆเลยก็ได้นะ แต่จะใช้ถุงเล็กไปก่อนก็ได้ แล้วก็พอเราเลือกที่จะให้เขาเป็นแม่พันธุ์เราค่อยเปลี่ยนถุงหรือว่าเปลี่ยนใส่กระถางก็ได้นะคะ แต่ถ้าเราเอาไว้ขายเนี่ยใช้ถุงแค่นี้ก็พอนะคะ จะได้ไม่เปลืองพื้นที่ในการวาง แล้วก็พอหัวไม้เขาโตได้ในระดับที่ เราพร้อมขายแล้วเราก็เอาออกไปขายนะคะ ก็ไม่จำเป็นต้องใช้เวลานาน แล้วก็ไม่จำเป็นต้องใช้ดินเยอะนะคะ เราก็วางไว้นะคะ อ่า ถ้าเป็นตอสั้นๆแบบนี้นะคะ มุมเกษตรจะทำการปลูกนะคะ ปลูกเขาไม่ลึกเท่าไหร่นะ เพราะว่าถ้าปลูกลึกเกินไปเนี่ย ตอเขาจะสั้น ดูสั้นนะคะ แล้วก็บางทีถ้าเราขายแล้วเราแบบไม่ได้ถอนตอ ลูกค้าก็จะคิดว่าตอสั้นนะคะ ถ้าตอสั้นๆแบบนี้มุมเกษตรก็จะปลูกตื้นๆนิดนึงนะคะ เพื่อที่จะดูจะได้เห็นตอยาวๆนะคะ บางทีเวลาเราขายเนี่ยเราไม่ได้ถอน ถอนมา เพราะว่าบางทีแบบเรากลัวเดี๋ยวขายไม่ออกไง แล้วเราต้องเสียเวลาไปปลูกใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องปลูกลึกเท่าไหร่นะคะ ให้เขาประคองตัวเองได้ไม่ล้มก็พอนะคะ แบบนี้นะคะ จะทำให้ตอดูยาวนะ แล้วเวลาเราขายเนี่ยก็คือเราวัดให้ลูกค้าดูจะดูเหมือนตอยาวนะคะ แต่ถ้าเราฝังเยอะเหมือนตอใหญ่เมื่อกี้เนี่ยคือเวลาลูกค้าดูเขาจะบอกว่าตอสั้นนะคะ ก็เขาอาจจะไม่ตัดสินใจซื้อก็ได้เนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ใช้วิธีนี้นะคะ เอาให้พอดีพอดีเนาะ โอเค เดี๋ยวมุมเกษตรค่อยมาปลูกต่อนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูกลุ่มตอที่มุมเกษตรปลูก เสร็จแล้วนะคะ อ่า นี่ก็จะเป็นตอที่มุมเกษตรปลูกเสร็จแล้วนะคะ ก็แบบนี้เลยนะคะ จากนั้นเราก็ เอาเขาไปวางไว้ที่แปลงนะคะ ตอที่เขากราฟติดแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะเอาเขาไปวางไว้ในโรงเรือนได้เลยนะคะ จุดที่พรางแสง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยิ่งดีนะคะ เพราะว่ายังไงเขาก็ยังไม่ ไม่แข็งแรงนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้าจะให้ดีเราก็ควรไปวางไว้ในโรงเรือนจุดที่พรางแสงอย่างน้อย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือว่าถ้าใครที่ จะเอาไปวาง แดดร้อยเลยก็ได้นะ แต่เขาอาจจะฟื้นตัวช้านิดนึงนะคะ แล้วก็ยิ่งหัวไม้ที่ ถ้าหัวไม้ที่มีขนาดที่เล็กมากๆ ถ้าเกิดว่าเราเอาไปวางไว้ในจุดที่แดดร้อย แดดร้อยเลยเนี่ย ก็คือเขาจะร้อนเกินไป แล้วก็ถ้าเขาคายน้ำ เขาก็มีโอกาสที่จะเหี่ยวได้ เหี่ยวแล้วก็ฝ่อแล้วแห้งไปเลยได้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องระวังตรงนี้นิดนึงเนาะ แต่ถ้าหัวไม้ขนาดใหญ่ก็คือเขาก็ จะไม่เหี่ยวแห้งไป แต่ว่าเขาจะใช้เวลาในการฟื้นตัวนาน เพราะว่าเขาคายน้ำนะคะ แล้วก็เขา เขาเรียกว่า เออ บอบช้ำอ่ะ จากแดดนะคะ เยอะเกินไปเนาะ เขาก็จะใช้เวลาฟื้นตัวช้านะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ควรที่จะเอาไปวางไว้ในจุดที่พรางแสงนะคะ หรือว่าแดดรำไรสักสามวันห้าวันนะคะ ให้รากเขาเดินดี แล้วก็ยอดเขาเดินก่อน แล้วเราค่อยเอาไปวางไว้ในโรงเรือนจุดที่เราเตรียมไว้ก็ได้นะคะ แต่ถ้าโรงเรือนของเรานะคะ พรางแสง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สามารถเอาไปวางได้เลยเนาะ อยู่ที่หัวไม้ขนาดหัวไม้ของเราด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวยังไงเราก็เจอกันแค่นี้ก่อนเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เอามาแบ่งปันนะคะ ให้เพื่อนๆดูนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ